พระพุทธเจ้าตรัสว่าทำบุญดีกว่าทำบาปนะครับ เพราะการทำบุญนั้นมีอานิสงส์มากมาย ต่างกันกับการทำบาปซึ่งมีทุกข์มีโทษโดยสิ้นเชิง การทำบุญอานิสงส์ใหญ่ใจสุขยิ่ง บุญสร้างสิ่งอันเป็นบุญหนุนรักษา บุญที่ให้ใจที่หอมพร้อมเมตตา บุญชีวายอดกุศลผลชื่นบาน การทำบาปลงนรกต้องตกอับ บาปรองรับทุกภัยในสงสาร บาปมีโทษให้พบเหตุเพศภัยพาล บาปบันดาลนำส่งลงอบาย จึงทำบุญดีกว่ามาทำบาป จิตเอิบอาบเกษมสันท่านทั้งหลาย ถ้าทำบาปหยาบช้าน่าละอาย ยังไม่สายเกินแก้ทำแต่บุญ